สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคน สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ พี่ป้านะอา สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่น้องชาวแฉนะจ๊ะ แหม อีโคกเขาเดือดทุกคน อีโคกเขาเดือด กินข้าวไปด้วยนะ เอ่อ ไม่ วันนี้รู้สึกว่าจะไม่ได้ เอ่อ เอ่อ วันนี้รู้สึกเมื่อยเหนื่อย ว่าจะหยุดขาย อากาศมันหนาว ขายไม่ดีไง คุณขา ขายไม่ดีค่ะ นะ บอกได้เลยนะ อีโคก ออเดอร์อีกระตุกอืดเยอะกว่ามึง นะ เออ มึงนี่ ไหนบอกว่า เอฟ ซี มึงเยอะไง เอ้เขานะ มันหน้ามันโหนกนะ อืม ว่าตัวเองเนี่ย ยังไง เอฟ ซี เขาต้องอุดหนุนกูอยู่แล้วนะ แล้วพวกนี้ก็คือผลพลอยได้ ก็ได้ ได้จาก เอฟ ซี กูนี่แหละ อืม บัดซาน อีตอแหล นะ กูอยากให้ข้าวนะ มึงเป็นเหี้ยอะไรวะ แดกข้าวนะ จะต้องมีด่า ไอ้หน้าหนังแตกเนี่ยเนาะ มึงเอาคอมเมนต์ รู้นะ กูรู้นะว่ามึงเอาคอมเมนต์จากใครนะ ที่เขาว่าแม่แม่มีคนมาเม้นบอกว่าค่อย เอ่อ ว่าพ่อสี่หมาตายที่มหาสารคาม โอ้ย มัน มันไม่ใช่มาเม้นเพิ่งนี้ มันเม้นมานานแล้ว อีโคกมันยังจำได้เลย มึงไม่ใช่แม่ ไม่ใช่แม่ ไอ้เหี้ยนี้ตอแหลนะทุกคน ไม่ใช่แม่ เออ เม้นเมื่อวานนี้เอง ไอ้เป๋ ใช่ เม้นเมื่อวาน แต่เรื่องอะมันเกิดมานานแล้ว ที่บ้านเกิดพ่อมึงไง ไอ้เหี้ย นะ ความหมายคือมึงจะเอาดึงมาเพื่อ ฮะ มึงจะดึงคอมเมนต์มาเพื่อ กูเห็นคนเข้าไปเม้นต้องหลายคอมเมนต์ ทำไมมึงดึงคอมเมนต์ขึ้นมาเพื่อ ฮะ ต้องการให้อีโคกมันเดือด นะฮะ หรือไง อี อี อีสันดานี่ก็เป็นไง โอ้ย ผัวปั่นหน่อยขึ้น ขึ้น แหน ไอสัตว์นี่ปิดคอมเมนต์อีก ปิดคอมเมนต์ ไอ้เหี้ย รับไม่ได้ใช่ไหม มึงปิดคอมเมนต์ ไอ้หัวควาย เออ ไม่ต้องแดกหรอกกัน มึงอะถึงไม่มีแดก นะ เนี่ย ถ้าใครอยากให้กูทำงานนะ มันเขียนหัวข้อคลิปอะนะ มันเขียนหัวข้อคลิปเรียกแขก เรื่องหางานให้มันทำนะ ทำไมไอ้เป๋ไม่ไปทำงานทำการ มึงสองตัวผัวเมียไม่ทำงานทำการนะ อ่ะ อ่ะ ถ้ามึงอยากให้กูทำงานอีโคกมันพูดนะ ถ้าอยากให้กูทำงานทำการ มึงก็ทำ เอ่อ ใบแรงงานหางานให้กูด้วย ถ้าหางานแล้วมึงไม่ไปทำอะไรไอ้เหี้ย ฮะ ใครก็จะเสี่ยงทำให้มึง แล้วมึงเป็นไผทำไมก็ต้องทำให้มึง ถ้ามึงจะหางานมึงก็ไปกับอีเจี้ยเด็กอีเจี้ยมันหางานมัน มันรู้จักคนเยอะไม่ใช่เหรอเมืองไทยอ่ะ มึงถ้ามึงจะทำอ่ะมึงทำไปนานแล้ว แต่มึงขี้เกียจ มึงสองตัวเนี่ยแม่งเขาเรียกว่าสมสู่ความขี้เกียจด้วยกันไง สันดานไพ่ไง สันดานขี้เกียจ สันดานไม่อยากทำอะไรไง ทำคือ คือกูต้องการ ต้องการอยากได้เงินเดือนเยอะๆนะ อยากได้เงินเดือนเยอะๆ ถ้าใครอยากให้กูสองคนผัวเมีย เอ่อ ทำงาน ก็ทำใบแรงงานให้กูด้วย หางานให้ผัวกูด้วยนะ เอ้ย ผัวมึงอ่ะมันไม่ทำหรอกนะ มันเปลี่ยนไปกี่งานแล้ว มันหนักไม่เอาเบาไม่สู้นะ จะให้ผัวกูไปทำงานก่อสร้าง เอ่อ ยกหินยกปูนนะ ไปแบกนู่นแบกนี่ตัดองตัดอ้อย โอ้ไอที่พูดมาทั้งหมดน่ะ ผัวมึงไม่จับเลย นะบอกเซว่าผัวกูมันขี้เกียจมันไม่มันไม่เอาหรอกงานหนักๆทำหนักเดี๋ยวไม่สบายนะรู้สึกว่าไม่สบายรู้สึกจะเป็นไข้พี่น้องครับตัดหญ้าแค่สองสามวันป่วยไอ้แม่เย็ดไอ้สัตว์นะไอ้ตอแหลไอ้ดอกทองน้ำไม่อาบเมื่อเช้านี่น้ำไม่อาบแดกข้าวนะแดกข้าวก็แต่เช้ายำยำไหนบอกว่าเมื่อคืนมึงบอกว่ามึงไม่อยากกินยำกินแล้วแสบท้องเมื่อเช้าตื่นมาแดกก่อนเลยน้ำไม่อาบฟันไม่แปรงใส่ชุดเดิมนะเสร็จแล้วเป็นไงออกมาคลิปแรก กลับไปอาบน้ำกลับมา กลับมามานั่งปากหมานะใครจะไปหาให้มึงทำ มึงสองตัวเนี่ยกูบอกได้เลยนะนะมึงจะมาพูดกูบอกได้เลยนะมีแต่คนรังเกียจนะมีแต่คนเขาขยะแขยงพวกมึงนะใช่อยู่มึงหน้าด้านมันบอกว่าเอ่อที่มันมาอยู่บ้านน้องเนี่ยนะฮะทำไมจะพึ่งพากันไม่ได้ให้ร้อยกูมีก่อนแล้วกูจะแล้วกูจะเอ่อช่วยเหลือแต่ตอนนี้กูไม่มีช่วยกูไปก่อนนี่เป็นไงมันพูดให้อีเตี้ยได้ยิน อีเตี้ยอยู่ตรงนั้นพอดีอีหมอยก็อยู่ตรงนั้น เออกลืนไม่เข้าคายไม่ออกยังไงก็เป็นพี่น้องกันนะอะไรประมาณนี้คือถ้ากูถ้ากูมัวอายกูก็ไม่ได้กินกูก็ต้องหน้าด้านกูรู้เนี่ยมันพูดนะกูรู้นะมารยาทหรือว่าความเกรงใจแต่ตอนกูไม่มีตอนนี้กูไม่มีมึงให้กูทำยังไงนี่ย้ำคำว่าไม่มีนะคะคุณขาฟังดีๆนะคะกูไม่มี ตอนนี้กูไม่มีช่วยกูไปก่อนเดี๋ยวค่ะกูมีเมื่อไหร่กูไม่ลืมนี่เป็นไงวะสาร ขอแล้วนะขอแล้วนะ เออผู้ใหญ่ใจดีอ่ะผู้ใหญ่ใจดีเข้าเด้อพูดหลายครั้งแล้วนะอืมไอ้หน้าหนังแตกนี่ก็ย้ำเนี่ยเขาว่าพ่อโน่นนี่นั่นใครบ้าจะไปสี่หมาตายนะมึงบอกว่าเออมันก็ด่าเลยก็สี่พ่อมึงไงอ้าวไอสัตว์ก็ไปถามผัวมึงเด็กผัวมึงสี่หมาตายมึงรู้มึงบอกว่ามันไม่อีโคบอกว่ามันไม่เชื่อหรอกต้องให้มันเห็นแก่ตาเหรอ มึงเห็นน้องมึงกับแม่กับผัวมึงสี่กันไหมล่ะ ขนาดน้องมึงน้องมึงแท้ๆสี่กับผัวมึงอะ ตอนอยู่บ่อกุ้งอะ ก่อนมึงจะมาเนี่ยหรือว่ามึงมาแล้วเนี่ยนะ น้องมึงบอกมึงอะมึงยังไม่เชื่อเลยมึงเชื่อผู้ชาย มึงเชื่อใคร มึงหลงใคร มึงบอกว่าไงนะมันบอกว่าผัวมันอะไม่มีใครแล้วนะพี่น้องเขาแยกย้ายของใครของมันแล้ว ผัวค่อยมันไม่มีใคร มันไม่มีใครหรือว่ามันมีแต่มันอ่ะมันมีมันมีพ่อมันอยู่ไงไม่มีใครเหี้ยอะไรฮะแต่มึงอะไม่มีใครจริงๆมึงอะไม่มีเลยกูบอกได้เลยนะนะถ้ามึงยังคิดว่ามึงพยองคิดว่ามึงเอาบุญคุณมาค้ำคอคนอื่นน่ะกูบอกได้เลยนะอยู่ที่ไหนก็มีแต่คน ขี้เดียดมึงอีควายนะเอาคำว่าบุญคุณมาค้ำคอเขาคนเราอะถ้ามีบุญคุณอะคนที่รับอะเขาจะรู้เขาเองถูกไหมถ้ามึงไปพูดอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าล้ำเลิกไม่มีใครก็พูดหรอกถ้าทำดีแล้วมึงทำมึงเป็นคนที่มีบุญคุณอะยังไงมึงก็ได้รับสิ่งตอบแทนนะไม่ต้องรอเออไม่ต้องรอให้เออไม่ต้องรอเออไม่ต้องมาคอยพูดใส่หูเขายิ่งมึงพูดนะเขายิ่งรังเกียจมึงแต่ถ้ามึงนิ่งๆทำตัวอยู่เป็นเอ่อมอมอแม่แม่นะอย่างที่เขาเตือนเขาบอกมึงนะไม่มีใครเตือนมึงได้เขาพูดออกมาเลยนะทุกคนเขาบอกว่าอีคกเนี่ยบอกเตือนสอนไม่ได้ เออเพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไรเพราะว่า หยุดไม่ได้แล้วไงถ้าหยุดนี่คือวิวไม่ขึ้นพอวิวไม่ขึ้นเอ่อคอมเมนต์ไม่ดราม่าเอ่อไม่มีคำว่าดราม่าไม่มีคำชี้แจงไม่มีตั้งคลิปชี้แจง วิวตกค่ะคุณขาก็เลยต้องไปให้สุดโต่งนะก็เลยต้องตอแหลดอกทองไงต้องต้องไปให้สุดเออต้องด่าให้สุดอืมหยุดที่อะไรไม่มีจะแดกนะยังปากดีด่าโคตรพ่อโคตรแม่เขาอะไรอะไรก็ด่าพ่อเขาอะไรอะไรก็ด่าแม่เขาเนี่ยก็สันดานมึงเป็นแบบนี้ไงมันเลยตกต่ำมาที่แม่มึงไงนะมึงถึงได้ครอบครัวตกต่ำอะไรทำอะไรเขาไม่ได้ก็แช่งนะพอสุดท้ายมานั่งทำเสียงอ่อยๆโอ้ยจริงๆแล้วค่อยไม่ได้เป็นคนแบบนั้นเหรอแต่เวลามึงหมาบ้าหรือว่าปากมึงหมาขึ้นมาเนี่ยนะเวลามึงจะด่าคนขึ้นมามึงแช่งเขามึงลืมไงมึงหลงซนนะมึงอย่าพยองเลยว่าผัวมึงเป็นคนดีกูรู้ว่ามึงรู้อยู่แก่ใจ กูรู้ว่ามึงรู้ว่าผัวมึงขี้เกียจและมึงก็ขี้เกียจหนักไม่เอาเบาไม่สู้นะ รอคอยเอ่อยอดโอนรอคอยคนโอนนะนี่ไงไหนบอกว่า เอฟ ซี เยอะจะอุดหนุนมึงมันก็ดีแค่ตอนแรกมันก็บูมแค่ตอนแรกหลังจากนั้นทำไมเงียบกิ๊บ จริงไหมคะทุกคนจริงไหมคะถึงขั้นตบยุงรอลูกค้าคิดเอาขายไม่ดีก็ต้องมาตำแดกเองเห็นไหมคะคุณขายำตีนเห็นไหมคะซื้อมาเพื่อจะขายขายไม่ได้ก็ต้องมายำกินเองว้าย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 ตายแล้วตายแล้วนะอีแต่บูดนะนะอาบน้ำไม่อาบนะนอนเลยเช้ามาฟันไม่แปรงน้ำไม่อาบหัวไม่หวีแตดไม่ล้างแดกกันก่อนทั้งผัวทั้งเมียไอ้หน้าหนังแตดใส่เสื้อเมียบางทีอีเมียใส่เสื้อผัวดูไอ้เป๋ไอ้เหี้ยไอ้หน้าส้นตีนใส่เสื้ออีโคกเห็นไหมเมื่อวานวันนี้ยังใส่อยู่เลยค่ะคุณขา ฮะไอสัตว์ไอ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 หำกระโปกมึงมันไม่แห้งกังหรือไงฮะเวลามึงเยี่ยวน่ะฮะปลายกระปอกมึงอะมันไม่มีน้ำหยดเป็นหยดน้ำติดกางเกงมั้งไงฮะหยดเยี่ยวมึงไงไอ้เหี้ยไอ้สกปรกนะไอ้เลียแตนหมาทำเป็นเอาใจหลานอุ้ยกินนู่นกินนี่เดี๋ยวลุงป้อนนู่นนี่นั่นไอ้สัตว์แทนที่จะเอาช้อนสั้นให้หลานแม่งเอาช้อนยาวกูถามจริงมึงเรียนมึงเรียนมาเนี่ยมึงให้อีปอสอนมันสอนมึงอะฮะมึงไปเรียนมึงพ่อแม่มึงส่งควายให้เรียนไงฮะไอ้สัตว์ความรู้มากกว่าอีโคกแต่แม่งปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยกูถามจริงมึงแกล้งโง่หรือมึงตอแหลดอกทองไว้เป๋ฮะไอ้หมาสี่โคตรพ่อโคตรแม่มึงไอ้ตำตับตำปอดนะไอ้จังไรไฟไหม้ไอ้ดอกทองฮะไอ้เหี้ยนั่งคลิปเนี่ยนั่งปั่นให้เมียพูดนะคลิปมึงเนี่ยไอ้สัตว์เขาพูดแล้วพูดอีกอย่าพูดมากอย่าสมาแจ๊ะนะให้ถอกคุยเล่นซะถ้ามันว่างไงไอ้เหี้ยนะไอ้จิตวิทยฐานแม่งเมื่อวานมันเก็บหน่อไม้เห็นไหมมันไปรูดมันไปรูดหน่อไม้อะรูดขึ้นรูดลงอะสาวอะเหมือนสไลด์หนอนนะทุกคนให้ไอเด็กดาวดูอะคิดเอาแม่งจังไรไหมล่ะเมื่อวานที่มันเก็บหน่อไม้ที่คกเก็บหน่อไม้เห็นไหมมันก็ชี้ให้เด็กดูแล้วมันก็ลูบขึ้นลูบลงอ่ะเหมือนสไลด์หนอนอ่ะแม่งจังไรไหมคุณขาไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งโรคจิตแม่งจิตวิตฐานจริงๆนะไม่ได้นี่ไม่ได้คืบก็เอาศอกไม่ได้ศอกก็ขอให้กูได้มีแสมแพมให้มีกูละเมิดในทางใดทางหนึ่งอะว่างั้นเถอะนะไอ้เหี้ยนี่มันเอาทุกดอกนะตาเนี่ยเวลามองเด็กนะกระลิ้มกาเหลี่ยเหมือนอีเตี้ยเจอผู้ชายอย่างนั้นแหละมึงกับอีเตี้ยนี่แม่งโอ้โหนะอีเตี้ยนี่ถ้าเล่าเข้าปากในโอ้โหนะแม่งสไตล์เดียวกันเลยไอ้เหี้ยนี่เหมือนกันเห็นเด็กสาวๆอ้อๆนะอุ้ยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่หัวเราะหัวเราะตึงหัวเราะตึงเอิกอักเอิกอักไอ้เหี้ยนะพ่อมึงตายไงมึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริงฮะแดกข้าวก็ไอไอเอาตีนไปล้วงไหมฮะไอ้เหี้ยเอาเตียนเข้าไปล้วงไหมโอ้ยพี่น้องครับกินเผ็ดครับแล้วกินเผ็ดแล้วมึงแดกแล้วมึงมึงไม่ไม่มึงไม่ระวังตัวมึงวะฮะมึงต้องไอทุกดอกไอ้เหี้ยนี่แดกก็ไอทุกครั้งมึงเป็นเหี้ยอะไรวะมึงไปเช็คมั่งไหมฮะไอ้สัตว์แหมจะกินยาฆ่าพยาธิไม่ต้องแดกแล้วไอ้เหี้ยนะแม่งสุมรวมพยาธิอยู่ในตัวมึงไงไอ้เหี้ยนะแม่งออกมาทางรูกระโปงมึงแล้วล่ะฮะไอ้จังไรไฟไหม้ไอ้ดอกทองแม่งเห็นแม่งแล้วมันตับตอแหลจริงๆนะทำไม่อ่าหนักไม่เอาเบาไม่สู้นะคนอย่างมึงมันติดงาน YouTube งานสบายแล้วมันจะไปทำอะไรมันสองตัวมันจะไปทำอะไรนะนั่งเกาะ YouTube แดกถ้าวันดีคืนดี YouTube เขาล่มเมื่อไหร่นะจะคุณเอ้ยมันพยาคานะแม่ล้ำเลิกบุญคุณก็ที่หนึ่งนะเนรคุณก็ที่หนึ่งโอ้ยความเหี้ยศูนย์รวมจักรวาลความชั่วความอัปปีจังไรแม่งอยู่ที่มึงสองตัวเนี่ยแม่งนะกูก็ไม่ได้คนดีแต่คนอย่างมึงเนี่ยแม่งนะแม่งทำให้คนอื่นเดือดร้อนไง ไอ้เหี้ยถ้าชั่วแล้วอยู่ในในที่ของมึงไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็ไม่มีใครมาด่ามึงหรอกถูกไหมแต่ถ้ามึงทำเหี้ยแล้วมึงทำให้คนอื่นเดือดร้อนแล้วมึงละลานคนอื่นไปอ่ะแม้กระทั่งคอมเมนต์มึงด่าเขาอ่ะแม้กระทั่งติ่งมึงแท้ๆมึงก็มึงก็เอาไปว่าเขาว่านะอ่ะคุณคุณพี่ถ้ามันว่าน่ะคุณพี่ไม่ต้องไปไปเม้นมันหรอกนะให้มันไปด่าพ่อแม่ทำไมนะไปเม้นให้มันด่าพ่อแม่ทำไมถ้าหวังดีกับมันนะนะก็ดูมันเฉยๆนะแค่เขาเข้ามาเม้นมึงก็ได้ไอ้เหี้ยมึงยังเนรคุณเขาเลยกับไอ้แค่เล็กๆน้อยๆมึงยังเนรคุณเขาเลยมึงควรจะกราบตรงแตดเขาด้วยซ้ำที่เข้าไปเม้นแล้วมึงก็ได้ไอ้เหี้ยทำมาหาแดกไม่ไม่เคารพนะในในเอ่อไม่เคารพในหน้าที่การงานไม่เคารพคนที่เขาเข้ามาเม้นไอ้เหี้ยมันจะไปเจริญอะไรวะไอ้สัตว์ แม่งตอแหลดอกทองจริงๆเนอะเห็นแล้วมันตับออกมาสองคลิปนั่งกินปลาทูนะกินหมดไปจานจานหิวไงหิวเมื่อเช้ากินไม่อิ่มนะมีเหรอทุกคนกินยำเล็บมือนางกับข้าว กินไม่เป็นอ่ะ เดินกินไม่เป็นอ่ะอย่างเงี้ย แม่งแดกไปได้ไงฮะผัดบวบเหมือนอย่างอ้วกหมาฮะยืนแดกเนี่ยหมดสภาพหิวไงนะทำไมเหรอกูจะพึ่งน้องกูมันทำไมเหรอก็มึงหน้าด้านไงไอสัตว์มึงหน้าด้านไงเป็นไงล่ะนะตอนมีแดกก็อยู่กันสองตัวอยู่กันสามตัวพอไม่มีแดกนะมีญาติพี่น้องเข้ามาทันทีควายเจ้าคุณเอ้ยออเดอร์ไม่ต้องเข้าให้แม่งนั่งนั่งนอนนั่งรอนอนรอตบยุงรอลูกค้ามาแดกนะอีเหี้ยจะไม่อร่อยได้ไงผงนัวแม่งใส่ทีครึ่งกระปุกสัตว์หัวมึงถึงได้โปกไงนะพอหัวโปกก็เอาผมข้างนี้มาปิดข้างนี้เอาข้างนี้ไปปิดข้างนึงตะล่อมไปตะล่อมมาแสกกลางไม่ได้โถอีหน้าเมืองอีหน้าอีหน้าส้นตีนนะอีผัวไม่เยนะอีหมดสภาพอีแตดวางระวางหมดระวางอีเหี้ยหมดอายุแล้วมึงอะแตดมึงไอสัตว์นะอีจังไรไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้ะขอโทษขออภัยเด้อมันตับมันจ้ะไปก่อนนะจ๊ะ